คือเราชอบเพลง BODYSLAM อยู่แล้วไง เราฟังทุกอัลบั้มอยู่แล้ว แล้วเราก็อยากดูแบบที่มันรวมกับออร์เคสตราว่ามัน จะยิ่งใหญ่ขนาดไหน เพลงเกี่ยวกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะบวกกับออร์เคสตราแล้วมันดีขึ้นไปอีก
เป็นวงที่มีคุณภาพอะค่ะ ไม่เคยตก แล้วก็สอนให้คนเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยด้วยเพลงเป็นกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือความยิ่งใหญ่ของดนตรี แล้วก็ในการบรรเลงเพลงของวงออร์เคสตราที่แบบจัดเต็ม ผมเชื่อว่ามันจะทำให้ความเป็นร็อกบวกกับความเป็นออร์เคสตราเนี่ยมันมีความกระหึ่มและดูมีความเป็นเขาเรียกว่ามีความยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมอีกเป็น10เท่าแน่ๆครับผม
ถึงจะเป็นครั้งแรกที่วงร็อกระดับประเทศอย่าง BODYSLAM จะได้แสดงสดร่วมกับวงออเคสตรากว่า 50 ชีวิต ซึ่งดูแปลกหูแปลกตากว่าทุกคอนเสิร์ตที่ผ่านมา แต่ที่คุ้นตามมาโดยตลอดก็คงจะเป็นภาพของเหล่าคนรักบอดี้ที่ไปรวมตัวกันอย่างเนืองแน่นทุกครั้ง เช่นเดียวกันกับคอนเสิร์ต The Grand Slam Live BODYSLAM with the Orchestra ที่เพิ่งจะกระหน่ำความมันไปสดๆร้อนๆ และสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับแฟนๆเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากจะนำเพลงฮิตติดหูไปจัดโชว์แล้ว ด้านของดนตรีที่ผสมโรงกับวงออเคสตราก็ต้องบอกว่ายิ่งกว่าครบรสค่ะ โดยในส่วนของวงออเคสตราก็ได้วงวัยรุ่นไทยที่นานาชาติยอมรับฝีมืออย่างสยามซินโฟนีเอตตาไปร่วมสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้ขาร็อกได้สัมผัสกัน ผ่านวาทยากรหนุ่ม ทฤษฎี ณ พัทลุง ผู้เคยได้รับการขนานนามจากสื่ออิตาเลียนว่าเป็น1ใน 10 วาทยากรอายุน้อยกว่า 30 ปีของโลกที่ต้องจับตามองเป็นผู้กำกับดูแล ซึ่งก็ทำออกมาได้เฉียบคมเลยทีเดียวค่ะ สำหรับวง BODYSLAM ที่มีสมาชิกประกอบไปด้วยตูน ปิ๊ด ยอด ชัด โอมนั้นโลดแล่นอยู่ในเส้นทางดนตรีมากว่า 14 ปี และมีคอนเสิร์ตใหญ่มาแล้วถึง 9 ครั้ง เริ่มตั้งแต่ปี 2547 กับคอนเสิร์ตแรกอย่าง BODYSLAM Maximum Live และล่าสุดในปี 2559 กับ The Grand Slam Live BODYSLAM with the Orchestra ซึ่งเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เล่นกับวงออเคสตราฝีมือระดับโลกนั่นเองค่ะ